อันดับแรกในการติดตั้งกล้องนะคะ เสียบปลั๊กทีละตัวนะคะ ติดตั้งทีละตัวอย่าเสียบปลั๊กพร้อมกันนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ เราเข้าไปที่ตั้งค่าในโทรศัพท์ของเราก่อนเลยนะคะ แล้วก็เลือก Wi-Fi บ้านนะคะ เลือก Wi-Fi บ้านที่เป็น 2.4G นะคะ เลือก Wi-Fi บ้านของเรานะคะ ที่เป็น 2.4G อย่าเลือก 5G นะคะ เนี่ยค่ะ Wi-Fi บ้านของทางร้านนะคะ เห็นไหมคะ ว่าเป็น 2.4G ห้ามเลือก 5G เด็ดขาด พอเลือก Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรากลับไปที่การดาวน์โหลดแอป ก็คือ App Store กับ Play Store ในโทรศัพท์ของลูกค้าในแอปที่ชื่อว่า AI นะคะ 258 นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ แอปนี้นะคะ AI 258 ของทางร้านดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเปิดเลยนะคะ กดยอมรับและอนุญาตทุกอย่างนะคะ ตกลงค่ะ อย่ากดปฏิเสธนะคะ ด้านบนอย่ากรอกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้กดไลน์นะคะ ห้ามกรอกด้านบนนะคะ อย่ากรอกนะคะ พอเข้าปุ๊บกดอนุญาตเหมือนกันค่ะ ก็คือเรากดอนุญาตตกลงยอมรับ อนุญาตตกลงยอมรับนะคะ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เรากดบวกค่ะ กดบวกแล้วกดด้านบนนะคะ บรรทัดแรกการเชื่อมต่อ IP ค่ะ พอกดการเชื่อมต่อ IP แล้วกดคำว่าเชื่อมต่อ Hotspot นะคะ พอกดเชื่อมต่อ Hotspot แล้วจะหน้ากลับมาเด้งมาหน้า Wi-Fi ถ้ามันไม่เด้งมาหน้า Wi-Fi ลูกค้าก็เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาหน้า Wi-Fi แล้วก็เลือกคำว่า IP C นะคะ กดเลือกเลยค่ะ อันนี้คือ Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ พอเชื่อม Wi-Fi ของตัวกล้องแล้วรอสักครู่นะคะ ไม่ต้องรีบไปไหนนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องรีบค่ะ รอ 1-10 วิค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ พอรอ 10 วิแล้วนะคะ เรากลับไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ กลับไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ ถ้ากลับไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราเลือก Wi-Fi บ้านนะคะ หน้าแอป AI 258 ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ มันก็มาหน้านี้ให้เราเลือก Wi-Fi บ้าน เรากดด้านหลังนะคะ ก็เลือก Wi-Fi บ้านนะคะ ที่เป็น 2.4G นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอย่าใส่ผิดนะคะ ถ้าใส่รหัสผ่านผิดจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วกดต่อไปได้เลยค่ะ พอกดต่อไปแบบนี้รอ 1-2 วินาที
การตั้งค่าไร้สายโปรดรอสักครู่
อันนี้คือการตั้งค่าไร้สายโปรดรอสักครู่นี่คือการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วรอ 1-2 นาทีนะคะ หลักๆเลยอย่างที่บอกนะคะ การเชื่อมกล้อง
การเชื่อมต่อไร้สายสำเร็จ
ยกเลิก Wi-Fi 5G ออกจากโทรศัพท์เลยค่ะ ใช้ 2.4G นะคะ ในการเชื่อมต่อหรือว่าอันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ 5G นะคะ เราถึงจะสามารถเชื่อมกล้องได้โดยอัตโนมัติแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้รอเรียบร้อยนะคะ สมมุติบ้านแล้วก็กดบ้านค่ะ พอกดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเรียบร้อยค่ะ กดอุปกรณ์ต่อไปไปยังรายการนะคะ เพิ่มอุปกรณ์ไปยังรายการนะคะ จะหมุนแบบนี้รอนะคะ เป็นที่สัญญาณเน็ตนะคะ สัญญาณเน็ตอาจจะอ่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กด play ตรงนี้เล่นสามเหลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวกล้องเราสามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ